สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม ช่องจ่อยเกมส์ เมอร์ TH นี้จะลอง test stream ของเกม Garena เอา อาร์ โอ วี นะ เอ้ยโทษไม่ใช่ Garena Free Fire ติดเล่น อาร์ โอ วี จนติดมาแล้วคือไลฟ์ อาร์ โอ วี บ่อยจนติดแล้วอ่ะ อืมก็เล่น ไอ ดี นี้แหละ แล้วผมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล่นเดี๋ยวจะไปเล่นอีก ไอ ดี หนึ่ง นี่ก็เป็น ไอ ดี แป๊บหนึ่งนะครับผม เวลารอสักครู่ โอเค ได้แล้ว จะลองเล่นแรงค์ สี่ สี่ ดูก่อน จะลองเล่นแรงค์ สี่ สี่ ดู ที่สี่จะเล่นอันนี้ดี สี่สี่ธรรมดา เอา ทำการเทสดู เกมจะเด้งอีกหรือไม่ ปิงร้อยหนึ่ง
Double kill.
สุดยอดเลยเพื่อน สวยเพื่อน ไปซ้ำเขาดิ ขอของหน่อย แตกไปดิ
First blood.